เจนี่เคลียร์อีกรอบปมข่าวลือเลิกสามีมิกกี้นนท์อันพาดหรือยัง เผยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบโพสต์ภาพครอบครัวอยากให้แฟนๆได้เห็นเรื่องงาน ไม่มีภาพคู่เป็นเหตุสำหรับคุณแม่คนเก่ง เจนี่อันพาดณป้อมเพชรที่มักมีข่าวเลิกเงียบกับสามี มิกกี้นนท์อันพาดเพราะคนถามหาภาพคู่หวานหวานที่ไม่เห็นสาวเจนี่โพสต์คู่กับสามีนานแล้ว แถมวันครบรอบแต่งงานก็มีแต่ฝ่ายสามีที่ลงอวยพร ชาวเน็ตเป็นห่วงเจนี่ผอมจนกระดูกโผล่ทักเหมือนคนป่วยแต่หน้าสวย เจนี่เคลียร์ชัดทำไมวันเกิดไร้เงาสามีตอบกลับดราม่าชาวเน็ตว่าผอมแต่งโป๊ เจนี่ โต้ปมคลั่งผอมเล่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเครียดห่วงลูกหนักเอาลูกไปซ่อน และแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวเลิกสามีออกมาให้เธอต้องชี้แจง แต่เจนี่ก็ยืนยันว่า ความเป็นครอบครัวยังดีอยู่ แต่ไม่วายยังมีคนสงสัยในความสัมพันธ์ตลอด และตั้งคำถามว่าเลิกกับสามีหรือยังเพราะอย่างล่าสุด เจนี่ไปออกรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี ศูนย์จุดสองเก้า ของมดดำคชภาก็ยังมีบางช่วงบางตอน เธอได้เผยถึงสาเหตุไม่ค่อยได้ลงรูปคู่สามี ว่าเธอเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวไม่ค่อยเปิดเผย ไม่ค่อยลงโนล่าไม่ค่อยอะไรเรื่องส่วนตัวเยอะนัก ส่วนเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว บางครั้งคนชอบเอาไปตัดสินต่างๆนานา เป็นเหตุให้การลงไอจีของเธออยากให้แฟนๆได้เห็นเป็นเรื่องงานให้คนมองไปทางนั้นมากกว่า ทั้งนี้มดดำได้ยิงคำถามว่าเธอเลิกกับสามีหรือยัง ซึ่งเจนี่ก็ได้หัวเราะพร้อมตอบแบบชัดเจนว่ายัง